สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้นวัตจัดไปจะพาทุกท่านขึ้นไปชมหอโหวดนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ เราไปดูกันว่าบรรยากาศวันแห่งความรักบนหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้เลยครับ จุดนี้เป็นจุดสำหรับการจำหน่ายตั๋วขึ้นชมหอโหวดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการซื้อ สอง บัตรด้วยกันในราคาบัตรละ ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งชั้นนี้เป็นชั้นที่สอง เป็นพื้นที่จัดนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวดนะครับ เป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับ มีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ มีจุดสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปภาพไว้เป็นที่ระลึกทั้งรูปสามมิตินะครับ แล้วก็รูปภาพอื่นๆนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่โล่งนะครับ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะขึ้นไปชมหอโหวดด้านบนนะครับในส่วนของผนังห้องนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวร้อยเรื่องเมืองโหวดนะครับ เป็นจุดแสดงนิทรรศการสามารถมาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินไปยังจุดผ่านประตูเพื่อเข้าไปสู่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาเป็นรอบเวลาที่เราจะขึ้นไปนะครับ ซึ่งตามผนังนะครับก็ประดับไปด้วยนะครับ รูปการ์ตูนสื่อถึงอัตลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดอย่างสวยงามนะครับ นี่คือช่องที่กำลังรอเพื่อจะขึ้นลิฟต์นะครับ ซึ่งก็ต้องจัดคิวตามลำดับ ขณะนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ สามสิบสอง นะครับ ซึ่งชั้นนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามองลงไปตรงบึงพระลานชัยนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าตรงกลางบึงพระลานชัยนั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายแผนที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็วงรอบนอกของบึงพระลานชัยนั้นมีรูปร่างคล้ายรูปหัวใจนะครับ ซึ่งมีลักษณะสวยงามเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ ตะวันกำลังจะตกดินนะครับ สาดส่องแสงทอง สาดมาตรงที่กระจกนะครับ ซึ่งเป็นหอโหวด สวยงามมากครับ ในชั้นนี้นะครับก็ยังมีกล้องส่องทางไกลให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ส่องดูภาพวิวสวยๆงามๆของเมืองร้อยเอ็ดด้วยครับ ในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ส่องแสงกระทบกระจกนะครับ แล้วก็ นะครับมองดูวิวรอบๆเมืองร้อยเอ็ดสวยงามมากครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นคู่หนุ่มสาวนะครับ ก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ ระลึกนะครับ พร้อมกับ แสงพระอาทิตย์สาดส่องสวยงามมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้น สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งอีกเป็นชั้นหนึ่งที่สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่นะครับ ตรงระเบียงเดินขึ้นมานั้นก็จะมีโคมไฟสวยงาม แล้วก็ ชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องมาให้ถึง เพราะว่าเป็นชั้นชมวิวแบบสกายวอล์กนะครับ ชั้นที่ สามสิบสี่ นี้นะครับ ลมภายนอกสามารถที่จะ พัดเข้ามาภายในหอโหวดได้อย่าง เย็นสบายนะครับ มองเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งขณะนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ายิ่งนะครับ สร้างบรรยากาศความสวยงามบนหอโหวดแห่งนี้ ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นจุดสกายวอล์กที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาแล้วต้องมาสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวถ้าใจไม่กล้าก็อย่าเชียวเลยนะครับ เพราะว่าการมองลงไปข้างล่างนั้นนะครับ มีความเสียว นะครับ เพราะว่าทำด้วยกระจกใส นี่คือภาพที่เรามองลงไปข้างล่างนะครับ เห็นเวทีกลางของบึงพลาญชัย เห็นรถยนต์วิ่งไปมานะครับ เห็นบึงพลาญชัยนี่คือสกายวอล์กนะครับ ที่นักท่องเที่ยวต้องมาสัมผัสนะครับ ถ้าใจกล้าจริงต้องมาจุดนี้ครับผม ชั้นที่ สามสิบสี่ นี้นอกจากจะมีสกายวอล์กซึ่งเป็นไฮไลท์ของหอโหวดแล้วนะครับ ยังมี จุดสำหรับติดตั้งสลิงเพื่อโหนลงไปยังกลางบึงพระลานชัยนะครับ ซึ่งขณะนี้ยังติดตั้งไม่แล้วเสร็จนะครับ เราก็รอชมต่อไปว่าถ้าเสร็จแล้ว จะมีนักท่องเที่ยวมาโหนโชว์ให้เราได้ชมกัน สวยๆงามๆลงสู่กลางบึงพระลานชัยเลยทีเดียวนะครับ เรามองไปด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เห็นเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ในช่วงเวลาที่ตะวันใกล้จะตกดินนะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็จะเดินลงจากชั้นที่ สามสิบสี่ ลงไปด้านล่างนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ เขาบอกว่ามีห้องน้ำลอยฟ้าด้วย เราจะไปดูว่าบรรยากาศชั้นที่มีห้องน้ำลอยฟ้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวจะต้องหยุดเพื่อถ่ายรูปสวยๆงามๆไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ สวยงามมากครับ ระหว่างเดินลงบันไดนั้นครับก็จะมีภาพ วาดติดผนังนะครับที่สวยงามเป็นดอกไม้ประจำเมืองร้อยเอ็ดก็คือดอกอินทนิลนะครับเหมาะสำหรับการถ่ายภาพนะครับสวยงามครับ และยังมีภาพถ่ายของศิลปินนะครับติดไว้ตามผนังในช่องทางที่เดินลงบันไดนะครับซึ่งเป็นการสื่อถึงอัตลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็วัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวเมืองร้อยเอ็ดครับ เราเดินมาถึงห้องน้ำลอยฟ้านะครับซึ่งเป็นห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวฟรีนะครับนี่เรากำลังถ่ายภาพบรรยากาศในห้องน้ำลอยฟ้ามาให้ท่านดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวยงามตื่นเต้นนะครับ ทุกท่านต้องมาสัมผัสครับนี่คือห้องน้ำลอยฟ้าครับ นอกจากจะมาใช้บริการในห้องน้ำแล้วนะครับ สามารถมองชมวิวนะครับ เมืองร้อยเอ็ดได้อย่างสวยงามอีกด้วยครับ ในจุดนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะมานั่งพักผ่อน แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สวยงามมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะครับ มาแวะเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็ขึ้นชมหอโหวดเมืองร้อยเอ็ด หนึ่งเดียวในโลกที่สวยงามเด่นตระการตา ตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ